เด็กมีสิทธิในการมีชีวิตรอดและได้รับการพัฒนา มีสิทธิที่จะมีชื่อและสัญชาติ มีสิทธิที่ได้รับการดูแลจากครอบครัว มีอิสระ และได้รับการศึกษาที่ดี มีสิทธิที่ได้รับอาหารที่เพียงพอ มีสุขภาพและร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสิทธิที่จะเล่นและพักผ่อนหย่อนใจ มีสิทธิที่ได้รับการคุ้มครองจากการถูกละเมิด ถูกทำร้าย และถูกกระทำโดยมิชอบ ได้รับการช่วยเหลือและคุ้มครองจากรัฐบาล มีชีวิตอยู่ในสังคมที่สงบสุข ได้พบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่า เด็กอย่างเรามีสิทธิพิเศษที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองทั้งจากครอบครัวและสภาพแวดล้อมอื่นๆและเด็กทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพทั้งปวงที่กำหนดไว้ วันนี้เราจะไปพบกับท่านผู้ประสานงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อจะได้รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิเด็กค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ และน้องๆจากโรงเรียนแม่จันทร์ครับ ผมนายดวงศรีธิครับ ผู้ประสานงานพัฒนาสังคมอำเภอแม่จันทร์ ซึ่งดูแลรับผิดชอบ ในงานในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์ทั้งหมด 11 ตำบล 138 หมู่บ้านครับนะ ก็งานในหน้าที่ก็คงจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องคนครับนะเพราะว่าเรื่องเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงโน่นตายนะครับเพราะว่า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับนะ ทีนี้วันนี้ก็มีโอกาสได้พบกับอาจารย์และน้องๆซึ่งก็จะ มา ให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องสิทธิของเด็กครับนะ สิทธิของเด็กครับก็คือสิทธิที่เด็กทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ยกเว้นผู้ที่แต่งงานหรือสมรสไปนะถูกต้องตามกฎหมายนะ ก่อนอายุ 18 ปีจะได้รับการปกป้องและคุ้มครอง และได้รับการพัฒนาตามที่บัญญัติไว้ในอนุสนธิสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะ เพื่อยกระดับ ความเป็นอยู่ของเด็กและครอบครัวเด็กให้ดีขึ้นครับนะ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมีทั้งหมด 54 มาตรา โดยมีหลักการสำคัญที่คุ้มครองสิทธิเด็กอยู่ 4 ประการ ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่นานาประเทศได้ระบุไว้ว่าเป็นสิทธิเด็กครับ
เด็กได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายด้านใดบ้างคะ
อันแรกครับนะเป็นสิทธิในขั้นพื้นฐาน ก็คือหลังจากคลอดออกมาจากบิดามารดาเนาะก็ผู้ปกครองบิดามารดาต้องดูแลเอาใจใส่ในการเลี้ยงดูครับนะตั้งแต่แรกเกิดนะจน สามารถเด็กสามารถเลี้ยงตัวเองได้หรือ จะมีการส่งเสริมในด้านเรื่องโภชนาการอาหารการเป็นอยู่นะด้านสาธารณูปโภคตลอดถึงสาธารณสุขต่างๆนะนี่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ต้องดำเนินการครับ สิทธิของเด็ก ครับข้อที่2ครับนะสิทธิได้รับการคุ้มครองเนื่องจากว่าเด็กนะ ต้องได้รับการคุ้มครองจากรัฐโดยการ ไม่ให้เด็กได้รับถูกทารุณกรรมนะยกตัวอย่างเสียว่าอย่างเด็กนะที่ไป อยู่ในสถานที่ต่างๆไม่ให้เด็กได้รับความลำบากในการ ถูกกดเหตุข่มเหงหรือว่าเรื่องทางเพศต่างๆครับนะเด็ก ครับประการที่3ครับสิทธิที่เด็กรับการพัฒนาก็เนื่องจากว่าเด็กครับนะจะต้องได้รับการ นอกจากดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองต้อง ให้เด็กนะมีการศึกษานะจบเรียนมีการศึกษาขึ้น เพื่อที่ให้เด็กจะเป็นตัวคนเองในโอกาสข้างหน้า คือเน้นนะครับเน้นผู้ปกครองช่วยพยายามผลักดันหรือว่า ช่วยเหลือเด็ก ครับข้อที่4สิทธิในการมีส่วนร่วมครับ ก็เป็นสิทธิที่ผู้ใหญ่ต้องเสริมให้เด็กครับนะได้รับข่าวสารข้อมูลและเปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเพราะว่าให้เด็กได้แสดงออกในสิ่งที่เด็ก มีความสามารถในตัวครับนะ ทั้ง ตลอดถึงในครอบครัวและชุมชน
กรณีที่เด็กถูกคุมขัง รังแก หรือถูกข่มเหง ทั้งร่างกายและจิตใจ เราจะทำอย่างไรคะ
ครับนี่ให้ทางให้ประสานในพื้นที่ครับได้มีบ้านพักและครอบครัวเด็กให้ประสานไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะ แล้วก็เมื่อไม่สามารถติดต่อได้ก็ประสานไปยัง ผู้ประสานงานประจำอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ ถ้าไม่สามารถติดต่อได้ก็ประสานไปที่ศูนย์พัฒนาสังคม จังหวัดทุกจังหวัดหรือพมจ.เรียกว่าสังคมจังหวัดและความมั่นคงของทุกจังหวัดครับนะ
เราจะมีวิธีป้องกันตนเองอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับข้อนี้ครับนะก็ น้องๆเยาวชนครับนะก็ ควรจะหลีกเลี่ยงเนาะในการพบปะกับบุคคลที่แปลกหน้านะโดยลำพังคนเดียวนะหรือว่า บางครั้งก็ให้การปฏิเสธ ถ้าหรือว่าไม่สามารถจะได้แล้วก็จะหาเพื่อนผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานมาอยู่ด้วยในขณะนั้น ถ้าเป็นการเดินทางก็อยากจะให้ทางน้องๆนะมีเพื่อนนะอย่างน้อย2-3 คน หรือผู้ใหญ่นะ โดยเฉพาะเป็นห่วงเรื่องกลางคืนก็ อย่าเดินทางกลางคืนด้วยคนเดียวนะแล้วก็หาเพื่อนไปด้วยเป็นลม
เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าสิทธิเด็กคืออะไร ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับงานของยูนิเซฟหรือกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับเด็กกันค่ะ เด็กทุกคนเกิดมาโดยมีสิทธิความเป็นมนุษย์โดยพื้นฐาน สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สิทธิในการมีส่วนร่วม สิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง ยูนิเซฟเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะสร้างโลกสำหรับเด็กให้กลายเป็นจริง แม้ว่าทุกวันนี้ปัญหาความขัดแย้ง โรคระบาด ความรุนแรง และการด้อยการศึกษาทำให้เด็กกว่าล้านคนไม่ได้รับการดูแลอย่างที่ควรจะเป็น เด็กในหลายภูมิภาคของโลกยังถูกปล่อยปละละเลย ยูนิเซฟมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะสร้างโลกให้ดีขึ้น โดยการให้การศึกษาและให้การคุ้มครองเด็กตามสิทธิที่พึงได้รับ เพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น เราได้ขอความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคธุรกิจ องค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชน และตัวเด็กๆเอง
Making time to talk.
การส่งเสริมสิทธิในการมีชีวิตรอด สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สิทธิในการมีส่วนร่วม และสิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง คืองานของเรา สิทธิการมีชีวิตรอด การอยู่รอดของเด็กเป็นเป้าหมายหลักของเรา ยูนิเซฟทำงานเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าแม่ของเด็กจะได้รับสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตที่พวกเขาต้องการ และเด็กได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเกิดมา เพื่อที่จะอยู่รอดได้ พ่อแม่จะต้องมีความรู้เพื่อที่จะป้องกันโรคระบาดต่างๆ นอกจากนั้นเราได้ฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆมากกว่า100 ล้านคนทุกปี เพื่อที่จะป้องกันโรคระบาดร้ายแรงต่างๆเราช่วยเหลือชุมชนต่างๆให้มีสาธารณูปโภคที่มีคุณภาพ เมื่อเด็กๆมีสุขภาพที่ดีและมีความรู้พื้นฐาน พวกเขาก็พร้อมที่จะเรียน สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา การให้การศึกษากับเด็กทุกเพศทุกวัยเป็นหัวใจในการแก้ไขปัญหาความยากจน เด็กๆกว่า 120 ล้านคนทั่วโลกไร้การศึกษา ส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิง เราจึงจำเป็นต้องขจัดอุปสรรคต่างๆเพื่อให้เด็กทุกคนได้เรียนหนังสืออย่างเท่าเทียมกัน ยูนิเซฟร่วมมือกับรัฐบาลในประเทศต่างๆเพื่อพัฒนาครูและลดค่าใช้จ่ายทางการศึกษา เราพัฒนาโรงเรียนและหนังสือเพื่อให้เด็กสามารถเรียนได้แม้ในภาวะสงครามและขณะเกิดภัยธรรมชาติ เราเชื่อว่าการศึกษาจะสามารถทำให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ หากไร้การศึกษาก็ไร้ความเท่าเทียม สิทธิในการมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใด มีเพศใด นับถือศาสนาใด และมีการศึกษาระดับไหน เด็กควรมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่มีเด็กกว่าล้านคนทั่วโลกถูกเลือกปฏิบัติ แต่ยูนิเซฟไม่เคยหลงลืมเด็กๆเหล่านี้ เราส่งเสริมให้เด็กๆมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของครอบครัวและชุมชน เด็กๆมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็น และผู้ใหญ่ก็ต้องฟัง
Please help stop the war for the sake of the children.
สิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง ในภาวะสงคราม เด็กๆถูกข่มเหง บังคับให้สู้รบ เด็กๆต้องออกจากบ้าน บางคนถูกฆ่า ไม่ก็พิการ ยูนิเซฟช่วยเหลือเด็กๆทั้งก่อน ระหว่าง และหลังภาวะวิกฤตสงคราม สงครามก็ยังไม่ใช่ปัญหาเดียวเท่านั้น ทุกวัน เด็กๆกว่าพันคนเป็นเหยื่อของการค้าประเวณี บางก็ถูกบังคับให้ทำงานในสถานที่อันตราย แต่ยูนิเซฟก็ฝึกฝนเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อช่วยเหลือเด็กๆจากปัญหาเหล่านั้น เด็กๆหลายคนกำพร้า เนื่องจากพ่อแม่เสียชีวิตจากโรคเอดส์ เราให้ยาเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก และให้ความรู้กับวัยรุ่นเพื่อป้องกันการติดเชื้อเอดส์ ปัจจุบันนี้ ยูนิเซฟเป็นองค์กรหลักเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเด็ก อย่างไรก็ตาม เราก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากทุกๆคน ไม่ว่าจากหน่วยงานของรัฐ และคนรุ่นใหม่อย่างเช่นน้องๆทุกคน เราไม่ได้สร้างทุกอย่าง แต่เราทำงานร่วมกับทุกๆคน เราหวังที่จะให้เด็กๆมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราคือยูนิเซฟ กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ร่วมมือกับเราเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าเพื่อเด็กทุกคน